สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูสุกัญญาบุญเติม ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง การคำนวณค่าพลังงานไฟฟ้าค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเราจะสามารถตรวจสอบค่าพลังงานไฟฟ้าที่นักเรียนใช้ในแต่ละวันได้ยังไง เราจะสามารถตรวจสอบค่าพลังงานไฟฟ้าได้จากมาตรวัดไฟฟ้าค่ะ หรือมิเตอร์วัดไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะวัดพลังงานเนี่ยเป็นหน่วยกิโลวัตต์ชั่วโมง หรือที่เรียกว่ายูนิตค่ะ การคำนวณค่าพลังงานไฟฟ้าครูจะแยกย่อยออกเป็น 2 อย่างนะคะ อันแรกค่ะเป็นการคำนวณค่าไฟฟ้าบ้าน และอย่างที่ 2 ค่ะ เป็นการคำนวณค่าไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ เรามาดูกันที่การคำนวณค่าไฟฟ้าบ้านค่ะ ซึ่งค่าไฟฟ้าบ้านนะคะได้จากค่าพลังงาน ซึ่งจะมีหน่วยเป็นยูนิตค่ะ และตัวนี้นะคะคือค่าพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ต่อเดือนค่ะ บวกกับค่าบริการ ค่าบริการจะขึ้นอยู่กับว่าถ้านักเรียนใช้ไม่ถึง 150 หน่วยต่อเดือน จะมีค่าบริการอยู่ที่ 8.19 บาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนใช้มากกว่า 150 หน่วยนะคะ ก็จะมีค่าบริการอยู่ที่ 38.22 บาทนั่นเองค่ะ แล้วนำไปบวกค่าไฟผันแปรหรือค่า FT ซึ่งค่า FT นี้นะคะก็คือการที่ใช้เป็นต้นทุนผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต้องไปคูณกับจำนวนค่าพลังงานที่เราได้มาจากค่าเริ่มต้นนะคะ บวกกับค่าภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ซึ่งคิดเป็น 7% ค่ะ ได้เท่ากับ 7 ส่วน 100 คูณ ค่าพลังงาน บวกค่าบริการ บวกค่าไฟผันแปรค่ะ และนำทุกอย่างที่ได้นะคะ มาบวกกันค่ะ ก็จะเป็นค่าของไฟฟ้าบ้านนั่นเองค่ะสำหรับค่าไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ จะมีอยู่ว่าค่าไฟฟ้าเท่ากับพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วยของยูนิต ซึ่งจะหาได้จากกำลังไฟฟ้าที่เป็นหน่วยของกิโลวัตต์ ไปคูณกับเวลาที่เป็นหน่วยของชั่วโมงนั่นเองค่ะนำตัวนี้นะคะไปคูณกับจำนวนวันทั้งหมดค่ะ โดยจำนวนวันก็คือวันที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนั่นเอง และไปคูณกับค่าไฟต่อหน่วยค่ะ ค่าไฟต่อหน่วยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัตราค่าไฟฟ้ายูนิตละเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูจะขอยกตัวอย่างการคำนวณค่าไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ จากโจทย์นะคะ ตู้เย็น 250 วัตต์ เปิดใช้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน ในเดือนกันยายนจะต้องเสียค่าไฟฟ้าในการใช้ตู้เย็นหลังนี้เท่าไหร่ ถ้าคิดค่าไฟฟ้าหน่วยละ 2 บาทค่ะ วิธีทำนะคะ เขาให้ตู้เย็น 250 วัตต์มา เราต้องแปลงให้เป็นกิโลวัตต์ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหารด้วย 1,000 นะคะ ได้เท่ากับ 0.25 กิโลวัตต์นั่นเองค่ะ เราต้องการทราบค่าพลังงานไฟฟ้าที่เป็นหน่วยของยูนิต เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับกำลังไฟฟ้าที่เป็นหน่วยของกิโลวัตต์ คูณกับเวลาที่มีหน่วยเป็นชั่วโมงนะคะ เขาให้เวลาเรามาคือ 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ 0.25 คูณ 24 มีค่าเท่ากับ 6 ยูนิตนั่นเองค่ะ เราเอามาหาค่าไฟฟ้านะคะ ซึ่งค่าไฟฟ้าหาได้จากค่าพลังงานคูณวัน คูณกับค่าพลังงานไฟฟ้าต่อหน่วย เราทราบแล้วว่าค่าพลังงานไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ 6 ยูนิต ต่อมาค่ะ เขาให้เดือนมานั่นคือเดือนกันยานะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 30 วันนั่นเองค่ะ และนำไปคูณกับค่าของไฟฟ้าต่อหน่วย เพราะฉะนั้นค่าของไฟฟ้าต่อหน่วยเขาให้มาคือ 2 บาท เราก็เลยได้เท่ากับ 6 คูณ 30 คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 360 บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าในเดือนกันยายนจากการใช้ตู้เย็นหลังนี้ค่ะ คือ 360 บาทนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการคำนวณค่าไฟฟ้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหมั่นทบทวนบทเรียนเป็นประจำนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ